สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ กับวันนี้ผอ.น้อยจะมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุ การขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่ล่าสุด ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมานะคะ กับหลายๆท่าน หลายๆคำถามค่ะ ก็ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาหาผอ.น้อยให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยัง ลงได้เดือนไหนค่ะ ท่านนี้ค่ะ ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 2 เกิดวันที่ 2 มิถุนายน 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยัง วันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ สำหรับท่านที่เกิดวันที่ 2 มิถุนายน 2509 ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปนะคะ ค่ะ เดือนตุลาคม 2567 ค่ะ เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2568 ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ ท่านจะอายุ 59 ปี เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2569 ปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 ท่านอายุครบ 60 ปีในช่วงเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ มาเข้าสู่คำถาม 2 มิถุนายน 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ไม่ควรเกินเดือนมิถุนายน 2569 เพราะอะไร เพราะว่าผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ถ้าลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 2 มิถุนายน 2569 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2569 เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งเดือนกรกฎาคม 2569 เป็นเดือนที่อยู่ในปีงบประมาณ 2569 ค่ะ ก็คงจะชัดเจนกันนะคะ สำหรับท่านที่สอบถามมา ไปลงที่ไหน ไปลงที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่ง บัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ก็ถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่านได้สำเร็จค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุ บัญชีต้องมีการเคลื่อนไหวนะคะ ค่ะ ก็เคสนี้เกิดขึ้นที่ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่ ตอนที่ ลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ทราบว่าบัญชีโดนปิดนะคะ ถึงคราวที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนแรกกรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้โอนเงินไม่สำเร็จ ไม่เสียสิทธิ์แต่จะเสียเวลาค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุบัญชีต้องมีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา 2 มิถุนายน 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะคะ ลงได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปไม่ควรเกินเดือนมิถุนายน 2569 เพราะว่าลงไปแล้วท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2569 เป็นต้นไปนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้ว จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหน ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนาย้ายภูมิลำเนาอย่างไร สิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่นะคะใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ